Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี รอบนี้มี ip rating ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสันเสริญสันเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี แล้วก็ A เจ็ดสิบสอง ห้าจี เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือรอบนี้เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆนะครับของแฟนๆของทาง Samsung เองนะครับคือรอบนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับคุณทางอภิเชกยาเดฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการระบุมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเจ้าตัว Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี ตัวนี้ตัวเดียวนะได้รับ ip rating นะครับโดยที่ ไอ พี จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับทุกคนเนี่ยสงสัยว่า ไอ พี หกสิบเจ็ด กับ ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนเนี่ยคือต้องมาพูดคร่าวๆก่อนนะครับว่าเจ้าตัว ip rating เนี่ยมันย่อมาจาก Ingress Protection หรือว่า International Protection นะครับก็คือ วิธีการกันน้ำกันฝุ่นนะครับที่ทางระดับโลกหรือทางสากลเนี่ยเขายอมรับกันนะครับโดยที่เจ้าตัว ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถทิ้งเจ้าตัวมือถือตัวนี้เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย ได้ สามสิบ นาทีนะครับโดยที่ในระดับความลึกอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับส่วน ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถทิ้งเจ้าตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มี ip rating หกสิบแปด เนี่ยอยู่ในน้ำได้นานถึง สามสิบ นาทีในความลึกระดับเมตรห้าสิบ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือแค่ความแตกต่างกันเนี่ย สองอัน หกสิบเจ็ด กับ หกสิบแปด นะครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวผมเองนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากจะเอาลงน้ำสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าสิ่งที่เราสามารถเอาลงน้ำได้จริงๆเนี่ยตัว ip rating มันควรจะอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าในความลึกระดับ ห้าสิบ เมตร นะครับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถลงไปนำลงไปอยู่ในน้ำได้มากกว่าพวก ip rating พวกนี้เนี่ยกันละอองน้ำละอองฝุ่นได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนข่าวดีข่าวก่อนเนี่ยนะครับก็คือทางคุณแซมโมบายเนี่ยบอกมาว่าเจ้าตัว Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี เหมือนกันเนี่ยนะครับยังรองรับเจ้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate ด้วยนะครับซึ่งโอ้โหข่าวดีช่วงนี้เนี่ยมากันรัวๆเลยสำหรับแฟนๆของ เอ ห้าสิบสอง แล้วก็ A เจ็ดสิบสอง นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแม้ว่าทางคุณอภิเชกยาเดฟเนี่ยจะบอกว่าเจ้าตัว เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ตัวเดียวที่ได้รับ ip rating หกสิบเจ็ด ตัวนี้เนี่ยนะครับแต่ว่า คือเจ้าตัว เอ ห้าสิบสอง เนี่ยสำหรับ A เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันคือตัวท็อปของ เอ ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกถ้าเกิด A เจ็ดสิบสอง ห้าจี จะได้รับ ip rating ด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm ออกมาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเขามีแค่ระบุมาแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นเอง ส่วนเจ้าตัว ip rating เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกของทางค่าย Samsung แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเขาก็มีใส่เจ้าตัว ip rating มาให้กับพวก flagship นะครับมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ระดับกลางๆเนี่ยสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Samsung เนี่ยน่าจะรู้จักเจ้าตัว Galaxy เอ แปด นะครับปี สองพันสิบแปด เนี่ยตัวนั้นเนี่ยมี ip rating อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนสเปคนะครับตอนนี้ที่เรารู้กันเนี่ยนะครับของเจ้าตัว Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี เนี่ยนะครับก็คือหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว เรียกว่า Infinity O นะครับแล้วก็เป็น AMOLED อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวถึง ยี่สิบห้า วัตต์ Fast Charging นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้เรามาถึง สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ส่วนเรื่อง แรมเนี่ยนะครับก็มีให้เราเลือกเนี่ยมี แรม หก กับ แรม แปด นะครับ ส่วนเรื่อง ROM ความจุเนี่ยก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องเนี่ยเราจะมาพูดนิดนึง กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยเซ็นเซอร์หลักก็คือ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็เลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็อีก สอง เลนส์ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น ห้า ล้านเมกะพิกเซลเป็น macro lens แล้วก็ ห้า ล้าน depth sensor นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะมาด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง นะครับ ครอบทับนะครับ โดยที่ใช้ Android สิบเอ็ด อย่างแน่นอนนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี ตอนนี้เนี่ยพอเรารู้ข่าวดีแบบนี้มาเพิ่มเนี่ยรู้สึกอยากซื้อกันมากขึ้นหรือว่าจะไปรอลุ้นเจ้าตัว A เจ็ดสิบสอง มากกว่า แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย ip rating ไอ พี หกสิบเจ็ด ตัวนี้เนี่ยจะอยู่แค่ในตัวของ เอ ห้าสิบสอง ห้าจี นะครับสำหรับ สี่จี เนี่ยจะมาไหมเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผย ฉะนั้นคือเราต้องมารอลุ้นกันอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสริญเสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe